สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเวียงนอนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ วันนี้นะครับผมได้คำถามหนึ่งมานะครับ ในเรื่องที่ ค่อนข้างจะตอบยากมากๆนะครับ ก็ เป็นอะไรที่เพื่อนๆลองฟังดูแล้วกันนะคำถามนี้ว่าเราจะตอบยังไงนะในแต่ละประสบการณ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคำถามคือ ทำอย่างไรนะครับ ให้คนบล็อก LINE OA ของเราน้อยที่สุด โอ้โห เจอคำถามแบบนี้มานะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นคำถามที่กว้างมากและตอบยากมาก แล้วมันก็ มีหลายมิติมากๆนะที่ให้เรามานั่งคำนวณว่า เอ๊ะทำยังไงให้คน บล็อก LINE OA ให้เราน้อยที่สุดนะครับ อย่างของผมเองเลยนะ ของผมเองก็เนี่ยมีอยู่แค่เนี้ยครับที่ถูกบล็อกไปนะ แต่ก็ ขออนุญาตลองพูดแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะว่าลองคิดตามพร้อมๆกันแล้วนะ ว่ายังไง แต่ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าถูกต้องเสมอไปนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ลองใช้คำนวณวิเคราะห์แล้วก็คิดแล้วก็ลองมาแยกแยะกันดู อ่ะ มา เริ่มจาก จุดแรกเลยนะ สมมุติว่าทำไมนะครับ ลองมองเรานะ มองตัวเราก่อน ว่าทำไมเราถึงต้องไปบล็อก LINE OA ที่เรากดเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้ว อ่ะ มันมีหลายปัจจัยมากเลยนะ เรามาวิเคราะห์กันทีละ step ต่อละ step เลยนะ วิเคราะห์แรกเลยถ้าเป็นเรานะครับ ที่เราจะต้องเข้าไปกด ตึ๊กนี่อย่างนี้นะ กดเข้ามาคลิกปุ๊บ แล้วก็มองนะ เสร็จแล้วก็อ่ะบล็อกนี่ประมาณนี้เลย ที่บล็อกเพราะอะไรหนึ่งเลยนะครับ สิ่งแรก เขาไม่รู้ว่า เข้ามาแล้วอ่ะ เขาได้อะไรสิ่งแรกนะครับ ที่เขารู้สึกว่าเขากด add มาก่อนแล้วก็ เอาแค่สติกเกอร์บ้างอ่ะแล้วก็ เข้ามาดูบ้าง แล้วก็บล็อกไปเลยประมาณนี้นะ นี่คือ step ส่วนแรกนะส่วนแรก คราวนี้พอส่วนที่ 2 ของการที่จะเข้าบล็อกนะ ก็จะมีอารมณ์แค่ว่าฉันจะเคลียร์ contact ก็คือจะมาเช็คว่าในเพื่อนเราเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่กี่คนใครไม่ใช่เพื่อนบ้าง คนนี้คือใครก็ไม่รู้เข้ามาคุยประเดี๋ยวประดาวบางทีก็กดบล็อกไปเพ้อกดเข้าไปเพิ่มเพื่อนบ้าง อารมณ์มันก็มีแบบนี้ คราวนี้เรามาลองดูต่อว่า เอ๊ะ แล้วอะไรอีกเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาบล็อกนะครับ อ่ะ ส่วนที่ 3 ผมก็วิเคราะห์มานะ ส่วนที่ 3 ก็คือ การถูกส่ง broadcast เข้าไปบ่อยๆ นั่นเอง อ่ะเอะอะมาอ่ะเดี๋ยวโฆษณามาเอะอะมาก็ส่งมาแบบส่งบางทีส่งจน มันรำคาญประมาณนั้นนะ หรือ บางทีไอ้ที่ส่งมาแต่ละเรื่องไม่ใช่เรื่องที่เราต้องการประมาณนี้ ส่งทีบ้างส่งบ่อยบ้างบางทีบางคนไม่ได้ปิดเสียง เขามาดูแล้วเขาก็รำคาญแล้วเขาก็กดบล็อกไปนั่นเอง ประมาณนี้แล้วคราวนี้นะครับ เอาแค่ยกตัวอย่างแค่นี้ก่อนสั้นๆ เรามาแก้ว่าไอ้ที่เรื่องของที่เกิดแบบนี้เราจะแก้ยังไงนะครับ สิ่งที่ผมลองมาจาก การคำนวณนะจาก วิเคราะห์แล้วนะ ประมาณนี้นะ แต่จริงๆไม่ได้บอกว่าให้เชื่อนะ สิ่งแรกเลยนะครับ ที่รู้สึกว่าคน เข้ามาแล้วไม่ได้อยากบล็อกนะครับ ลองสังเกตดูว่าธุรกิจอะไรบ้างที่คนใช้แล้วไป connect แล้วไม่อยากบล็อกนะครับ จะมีอยู่ไม่กี่แบบคือธุรกิจการเงิน ธุรกิจการเงินนี่แหละ ตัวดีเลยครับ ลองสังเกตเอาเป็นเคสตัวอย่างของเราก็ได้ว่า ทำไมเราถึงไม่บล็อกธุรกิจการเงินเลยที่เราเอาไปเชื่อม สิ่งแรกคือ เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดบล็อกก่อน สิ่งแรกคือเขา ได้ประโยชน์ที่ตัวเขานั่นเอง ตัวเขานะครับ หมายถึงว่าตัวผู้บริโภคอย่างตัวผมเนี่ยเข้ามาใช้งาน พอเข้าไปใช้งานแล้วรู้สึกว่าพอเราใช้ในเรื่องของการเงินเข้าไปปุ๊บ เราก็สามารถเช็ค status ตัวเองได้ เช็คสถานะตัวเองได้ ตรงนี้นี่แหละจะทำให้ลดการบล็อกลงไปได้เยอะมาก มากกว่าที่เราจะทำแค่ LINE OA เข้ามา แล้วก็ส่งโฆษณารัวๆ แล้วก็เชิญชวนให้คนเข้ามากดเพิ่มเพื่อน บางทีไปเล่นอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่ กดเพิ่มเพื่อนเข้ามา แล้วก็ส่งรัวๆเลย ส่ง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 อยู่นั่นแหละ เขาก็รำคาญนะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนการส่งนั้นนะครับ ลองพลิกอีกสักนิดนึง ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้คนที่เข้าไปใช้งานเนี่ยสามารถเห็น status ตัวเองได้ เห็นสถานะของตัวเองได้นั่นเอง ลองดูว่าธุรกิจของเราเป็นประเภทไหน แล้วให้ตัวลูกค้าสามารถเช็ค สถานะตัวเองได้ ดูตัวอย่างนะครับ อย่างตรงเวลาที่ เข้ามาเนี่ยเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ผมเพิ่มเพื่อนเข้ามานะ ก็โอ้โหอันนี้ก็จะเห็น over ไปนิดนึง คือจริงๆทำเอาไว้ไม่ได้มี เรื่องราวอะไรมากมายหรอกครับ แค่อยากจะลอง test เท่านั้นเอง ก็เข้ามาก็ให้เขาได้เห็นนิดนึงนะครับว่าโปรไฟล์ที่เขาเข้ามาเนี่ย มันก็จะมี2 way และ way แรกตกใจ อ้าว ฉันไปอยู่ในนี้ได้ยังไง ใน way ที่ 2 ก็คือเริ่มมีความเป็นส่วนตัวเฉพาะบุคคลมากขึ้นแล้ว คราวนี้ ผมก็ยังจะ มองนะครับว่าถ้าเราไม่ให้บล็อกเลย เมื่อกี้ status แล้วใช่ไหม status ทั้งหลายแหละ เราก็พ่วงทุกอย่างนะครับให้เป็นเรื่องของเขา โดยที่ เขารู้สึกว่าฉันมีความเป็นส่วนตัวอยู่ในนี้ คนเดียว ไม่มีใครที่จะมาเห็นข้อมูลเราได้ อันนี้คือส่วนหนึ่งและเขาก็จะไม่อยากบล็อกแล้ว คราวนี้ต่อมาถ้าเราเห็นความเป็นส่วนตัวปุ๊บ คราวนี้เขาจะมองต่อครับว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไร ต่อจากนี้ใน LINE OA นะครับ ผมขอลองยกตัวอย่างเป็นเคสของผมเองแล้วกันเนาะ ถ้าสมมติว่าผมกดโปรไฟล์ตัวเองนะครับ ตรงโปรไฟล์ตัวเองตรงนี้คือของผมจะมีเรื่องของ ตัวเงินที่ เราเอาเงินเนี่ยสามารถเข้าไปเก็บในระบบได้ แล้วเงินตัวนี้ถ้าบังเอิญบุคคลคนนี้มีเงินอยู่ในนี้ เขาก็สามารถที่จะเอาเงินในนี้มาแลกซื้อของต่างๆ อยู่ในนั้นได้ หรือจะเป็น point ก็ได้นะครับ เขาสามารถเช็ค point ตัวเองว่าตัวเองมี point อยู่เท่าไหร่ สามารถเข้าไปแลกใช้งานอะไรได้บ้าง แล้วก็ใช้ list menu ให้บ่อยๆนะครับ ก็คือ list menu เราเนี่ยควรเปลี่ยนบ่อยๆ อย่าเอาเป็น list menu ที่เป็นแค่แบบ pattern เดียวแล้วอยู่แบบยาวๆเลยอย่างเงี้ย เขาจะคิดว่านะครับ LINE OA ของเราเนี่ยไม่มีตัวตนแล้วไม่มีคนดูแลแล้วอย่างนี้นะครับเขาคิดว่าจะเป็น LINE OA ร้าง เขาก็เลยไปกดบล็อกนั่นเอง อ่ะลองดูนะว่าการวิเคราะห์ของเรากับที่กำลังฟังอยู่เนี่ยมันตอบโจทย์ เราหรือเปล่าหรือว่ามันมีข้อไหนที่มันใช่กับเราปุ๊บแล้วเราจะแก้ไขยังไง แล้วเราจะวางแผนการตลาดของเรายังไง หรือว่าเราทำ LINE OA มาเพื่ออะไร อันเนี้ยเราลองไปคำนวณของตัวเราก่อนว่า เราสร้างมาแล้วมันตอบโจทย์อะไร แล้วเราต้องการเพื่อจะให้ทำอะไร ก่อนอื่นถ้าสมมติว่าเราไม่รู้เรื่องเลยแล้วเราแบงค์เป็นศูนย์เลยนะครับสำหรับ LINE OA เนี่ยให้เราเขียนแบบฟุ้งๆไปก่อนเลยครับว่า เราเข้ามาใน LINE OA ปึ่ง ความคาดหวังของเรานั้นคืออะไร เราอยากได้อะไรที่อยู่ใน LINE OA อันนี้คือส่วนหนึ่งนะ ให้เรามองในมุมที่เป็นคนผู้เข้ามาใช้งานก่อน พอเราเขียน flow ตรงนี้ขึ้นมาได้ว่าเขาต้องการอะไร เรามีการแบ่งประเภทไหม มีการวิเคราะห์แบบไหนของข้อมูลผู้ใช้งาน พอเรารู้จุดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราถึงค่อยมาเริ่มเขียน flow ต่อมาว่า โอเคอะไรบ้างที่ ผู้ใช้งานอยากจะเข้าถึงให้เร็ว หรือเราอยากจะมีความซับซ้อน เข้าไปข้างใน เราลองคิด ทั้งโหมดของฝั่งผู้เข้ามาใช้งานกับฝั่งผู้นักพัฒนาที่เราจะให้ LINE OA เราเนี่ย พัฒนาให้ดีขึ้น อันนี้คือโจทย์หนึ่งแล้วนะที่เราคิดต่อ นี่แหละมันจะทำให้ลดการบล็อกของเราไปส่วนหนึ่งเลย ซึ่งถ้าสมมติว่าเขาบล็อกไปแล้วนะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะให้เขากลับเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะให้เขากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้นั้นคือการเปิดโซเชียล ทุกแพลตฟอร์ม ทุกแพลตฟอร์มหมายถึงอะไร Facebook Twitter Instagram TikTok YouTube และ LINE OA นั่นเอง เราก็จะเอา LINE OA ของเรานี่แหละ เป็นลิงก์ ทิ้งไว้ทุกแพลตฟอร์ม ให้คนรู้สึกว่าฉันจะไปแพลตฟอร์มไหน ฉันจะต้องเจอนาย ฉันจะต้องเจอเธอประมาณนี้เลย ให้เขารู้สึกว่า การทำคอนเทนต์ออกไปให้เขารู้สึกเขาอยากจะกดเพิ่มเพื่อนมานี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่สำคัญมากๆนะครับ ไม่ใช่เราไปยัดเยียดเขาจนเขารู้สึกว่าฉันโดนคุกคามไม่เอาแล้วฉันบล็อกดีกว่า อันนี้ผมว่าไม่เหมาะนะครับในปัจจุบันนะ ในยุคนี้นะครับ ถ้าเราจะทำอะไรให้เขามีเพิ่มเพื่อนขึ้นมา อย่างของผมเนี่ยไม่ได้คนเยอะนะ ผมไม่ได้บอกนะว่าผมเก่งนะ อันนี้ผมขอออกตัวก่อนเลย ลองไปคิดวิเคราะห์ดูว่าในสิ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงไหม แล้วสิ่งที่ผมทำขึ้นมาผมไม่เคยแม้กระทั่งเสียตังค่า ad เลยนะฮะ ก็ เอาทำงานมาเพื่อให้ลดขั้นตอนตัวเองเท่านั้นเองเพื่อให้สะดวกให้ผมมีเวลามากขึ้นแต่งานยังเดินได้ต่อซึ่งในตรงนี้ผมก็ไม่ได้ทันที่จะโฟกัสแบบว่าจะต้องมีจำนวนคนมากๆลองนึกดูนะครับว่าปัจจุบันนะคนเยอะแค่ไหนนะแต่การที่จะได้ผลลัพธ์กลับมาเนี่ยมันได้ตามจำนวนคนนั้นหรือเปล่ามันไม่เลยครับแต่ให้เราดูว่าใครที่ มีการตอบรับกับเรามี engagement กับเราอยู่ในตัว LINE OA นะเราก็โฟกัสเขาให้มากๆเท่านั้นเองครับเดี๋ยวการบอกต่อการพูดต่อมันจะขยายออกไปเองโดยอัตโนมัติเลย วันนี้เราทำของเราให้ดีก่อนอย่าเพิ่งไปคาดหวังครับว่าคนต้องเข้ามาเยอะๆคนต้องเข้ามาเยอะๆอันนี้อย่าไปคิดอย่างนั้นครับมันเป็นการตลาดยุคแบบเก่ามากแล้วนะที่ต้องบอกว่าเห็นเอ้ยโปรไฟล์ LINE OA คนนี้เยอะคนเยอะกดเข้ามาประมาณนี้มันไม่ใช่แล้วยุคมันเปลี่ยนลองศึกษาดูแล้วกันนะครับคิดว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับหวังว่านะครับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กันเพื่อนให้เพื่อนได้ไปต่อยอดนะในการที่เราจะใช้ LINE OA เข้ามาทำงานต่างๆซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ LINE OA นะครับเติบโตขึ้นมาได้ค่อนข้างรวดเร็วและไปเร็วมากนะครับในยุคนี้เลยนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฝากช่องผมด้วยละกันลองติดตามดูแล้วเรามีเทคนิคอีกเยอะแยะมากมายในวันนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะถ้าอยากรู้ลึกๆนะครับติดตามไปเรื่อยๆเราจะเจอของที่มันโหดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ฝากด้วยละกัน ตรงนี้ดูจากเวลาแล้วก็น่าจะยาวนานพอสมควรนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ